นี่บ่
อ่าครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบ่าวมีทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากสั้นโวมันไปแล้ว ที่แรกบ่าวมีเห็นอยู่หูนี่ ว่าสิมาอ่า ว่าสิมาสั้นโวจอจอ บัดที่นี่ มันแล่นสิเข้าหูอยู่พุ่นพี่น้อง ห้องอูกอูกอยู่บ่าวมีก็เลยอ่า เบิ่งซะก่อนเด้อนัดเอ้ยอยู่ปากหูขนกระแตงให้เห็นอยู่นะพี่น้องเนาะก่อนคลิปที่แล้ว เลยได้ทีมงานเฮามา ไอ้นุ่มหนามนคนยโสพี่น้องผมทีมนี้ สิผิดหวังว่าผิดหวังบ่หามันเข้าจังซี่ล่ะห่วงไว้หู้รักมันอยู่ไสนัด
นี่ครับ
นัดบ่ได้ก้นหู้รักดิหู้รักมันอยู่นี่ดิบางหั่นน่ะ
นี่บ่
เออหู้มันเข้าหู้นี่ดิอั่น เออนี่ นี่หู้มันเข้า
โอ้ยใหญ่
เออเออเออค่อยๆใส่ความคิดเบิ่ง ขนแตกเต็มอยู่นี่พี่น้องผมนี่ สิมาจังไดมันสิร้องขึ้นจังสี่บอกว่าเฮ้ยสิไปจังไดวะมันต้องเสียมแสออกน้ำก่อนตัว
ทางตา
เดี๋ยวทารุ่นทาชมทาเชียร์กันพี่น้องว่ามีสิตั้งกล้องใส่ย่างดีเลย ต้องเอาให้ได้เนาะพี่น้องเนาะน้อยใหญ่บ่หัว หูแต่ว่าดำขึกมึกอยู่หันว่ามีก็ยืนอยู่พี่สั้นโว้เข้าไปเลย พาเชียร์ไม่เข้าไปเลยพี่น้องผม
มีน้ำนะ
เอาพี่น้องผมลุย กับทีมงานเฮา ครับสวัสดีครับพี่น้องผม ได้ว่าได้ว่ามีบ่หูดอกแต่ว่า คันได้เวอร์ใส่แล้วมันห้องขนแตกขนาดนี้ก็ ตายในหูแล้วเนาะครับเนาะส่วนได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่ง นอนแรงแยงยุงเด้เนาะ พอมันมันหูมันไปทางไหนเนี่ยนั่น
นี่มันขึ้นมา
มันกันขึ้นก็สิตายอยู่นี่แหละคันวางเถอะ
นี่
อ่าสิตายอยู่ตัวนี้แหละ
มันมัน มันบ่ได้ลงไปทางเลยนี่
เออมันสิบ่ย้อนขึ้นดอกไอ้
มันมันเงย ที่มันเงยขึ้นไปทางทางซ้ายเฮา
ไอ้นี่ว่าแม่น บาดมองนี่มันดินมันอัดอยู่นี่เด้ เห็นบ่มองนี่
นี่นี่
มองนี่ดินมันอัดอยู่นี่มันเต็มที่มันสิอยู่นี่ตัว
น่าเหี้ยมองนี่แล้วผมว่าบ่เกินนี่ดอก
อืม
ไปป่านเบิ่งเด้อ
เมื่อวานจึงเอามันครับกับไอ้บอกบอย กวากน้ำ
บอยไหน
โอ้
พอพี่
บอยไหน
บอยหยังสนะ
บอย
บอยรถจกนี่
เอาเลย
อ่า
ได้ได้
ได้สิ ไม่ได้ได้ไงนั่นยิ่งไม่ได้ซันโวตัว
อ๋อ
น้ำกวากเอาเลยยังได้เลย
ที่เด็ดเลยตัวนี้
ที่เด็ด มากยังสี่แล้วโอกาสได้ยิ่งอ่าโอกาสได้เบื่อกับพวกยากเด้ แต่ว่า ก็ต้องเฮ็ดอ่ะเพราะว่าถ้าแต่มันก็ไปตายหมองอื่นเนาะ
อืม
แต่ว่าเห็นนี่แต่เสียดายครับจักสิไปหาทีมงานไทยนั่นนะ
อืม นี่เห็นบ่
อืมอืมเสียมตัดออก
มันก็ไปยากคือกันเว้ย มันบาดเจ็บเนาะ
น้ำหัวมันเหลือนบ่นี่
นี่ครับ นี่
โอ้
เบิ่งเด้อ
มันสิบ่ว่าเฮาบ่ สมคู่สมคู่มันต้องสมคืนตัว
อืม
เอาว่ามันสิเลี้ยวขึ้นหันว่า มันเลี้ยวขึ้น
เตรียมมึงนี่
เดี๋ยวต่อๆเข้าไปดีก่อน เนี่ยคือบ่เนาะว่า
ทำไม
เตรียมเสาะตามหู เออ มีหูเดียวนี่มันบ่นั่น
แม่นครับ หูที่ว่า ไอ้ที่ว่ามันแล่นเข้าอันนี้
อ่า
นั่นแหละหูเดียวตรงหูเดียวกันครับ
ไม่เลือดก็บ่มีแม่งว่าว่า
รู้คือว่ารู้ที่เดียวกัน แต่ว่ามันมาอันที่ดิ มันมาขวดมองที่อยู่คือ
กดไม่อยู่ ไม่เห็นบ่
บ่ใช่จ้องมัน
เลี้ยวแม่นว่าจอนี่เออคันเลี้ยวก็เออคันเลี้ยวก็กดลัดเอาพ่อเอาเสียมพ่อ
เลี้ยวขึ้น
อยู่มันก็ต้องสุดอยู่นี่ตัวมันสิไปสุดอยู่ไสล่ะ โอ้ยก็น่าสิเดียนลงมาพี่ซะก็แล้วเนาะ จะมานาย
แต่ว่ามันสิหลายอยู่เดะ
โอ้ยอยู่หุ่นจ้ายาค่าทางหลังหุ่นแฮงหลาย สมมุติเอาตอกมาสั่นมันเหมือนเรื่องเริ่มกูแม่ม
ไปทางนี้
เออมันก็อยู่นี่แหละ
ออกมานี่ไหม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
บ่ได้เลยบ่ได้เลย อยู่รูอยู่หันเลย เออ นี่ว่ามันสิมาสุดอยู่นี่วะ
ตรงเว้นมันแล่นบ่เป็นหรอกเนาะ
บ่เลี้ยว
คือแดดมันมันพรางตาเนาะ
อืม เห็นตัวนั้นคือเออว่าแม่นไอ้ หนูตัวนั้นคือการตัวตีสี่สี่ห้านะ
อยู่ข้างโรงเรียนนั่นบ่
เออเห็นว่ามันถือคักๆนี่หนูตัวนั้นก็ได้ยัน
หนูป่าคือสิตัวใหญ่แท้เนาะ
โอ้ย
แม่นบ่ เจ้าว่าสิเก่งครับ
เอาใกล้ความจริงแล้วพี่น้องผม ได้บ่ได้ก็ได้รุ่นกันแล้วครับ อุ้ยนักคู่ย่ำ กับภาวนาให้ได้ตัวเนาะครับเนาะ ย่านได้เศร้าอยู่เด้อพี่น้องบาทนี่หนูตัวเดียว ก็สิทรมานเพราะว่าเขาต้องถมขึ้นคู่ขึ้นให้เพิ่นน่ะนะครับผม อืมบ้ามีสั้นโวแต่อยู่หูนี่แล้วก็แล้วดีเดี๋ยวนี้ มันน่าสิปล่อยมาหอดพี่เลย
เดี๋ยวมากัน
สิได้เอาดินขึ้นอีกกี่บาทนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีหูไอ้เชื่อมเชื่อมเชื่อมแล้วบ่นาตี
มัน มันนั่นสิ เลี้ยวไปหากันเนี่ยอันนั้นก็เงยขึ้นมา อันนี้ก็จัดไปทางขวาพอดี
โอ้สวัสดกันซ้ำนี่นะ
แม่น
มันสิไปใส่ได้วะ
ตัวดินเหนียว
สวัสดซ้ำนี่แหละคันบ่พอแล้วก็จบ อืมบ่ บ่พาเฮ็ดหลายกว่านี้ มันเมื่อย อืม ต้องพัดกันแล้วก็เศร้าคมพี่น้องได้บ่ได้ก็อย่าว่าบ้ามีนะครับเด้อ ตั้งใจมากคักแล้วล่ะ
แต่ว่าไปดักบังฝุ่นนี่วะ รู รูเดียวกันไหม
หูเดียวกันล่ะ
เออเดียวกัน
นั่นไง
ฮะ
นี่ลูกมัน
ฮะ
เงี้ยบ่วะ
ใส่พี่น้อง
ใบไม้ใบไม้โทษโทษโทษว้าย
โอ้ สุดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ยังวะโอ้ขึ้นไปอีกวะเย็น
อืม
ขึ้นไปอีกบ่คือแล้วล่ะ
นี่หูเดียวกันเนาะ
หูเดียวกันสิอยู่หูนี่ล่ะแต่ว่าที่บ่เป็นหยังดอกคือว่า ฟาดออกมันไอ้ขาดดู ซับออกมันขาดรถ มันสิได้หูที่แท้จริงอ่า โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่าเอ้ย จะไปตายอยู่ไสวะ ที่สมาชิกก็บอกก้นให้ดีอันนี้ เพิ่นเห็นแล้ว
นี่ เบิ่งซะก่อนบาด เบิ่งโค้งมัน
มันจะสิทมแล้วนี่ มันจะไปสอดพุ่นใดอยู่ป่าวะ เอาเงี้ย เงี้ยลงไป
นักหลาย
อืมนักล่า ต้องมีบาดแผล
โอ้มันง่ายละบาด
เงย
อืม
ห่วยก้นคู่เพิ่นขาดบ่ได้ดิมีแต่สิถมดิบาดนี่ไปเบิ่งทางพุ่นก่อน
พูดเลย
อ่า มันสิมาสอดหูนี่ล่ะนี่ นี่หมาขวดนี่
ฝั่งนู้นเนาะฝั่งนู้นเนาะ
ฟังพี่ก็หมายถึงว่ามันบ่มาสอด อืมแม่นแล้วล่ะ จังได้ดีแล้วนะ
เดี๋ยวมันสุดเลยดิ ไอ้ ทางที่สุดเลย
อืม หนูบาดเจ็บมันสิยุ่งได้วะ
ผมเลยเนี่ยฟัง
ถมเลยถมเลยถมเลยเขาสิวายเฮาได้เพราะว่าเฮาต้องมาคู่มืออยู่แล้วเพราะว่าสิเอาไม้นี่นำ ต้องขออภัยพี่น้องหลายๆครับกับทีมงาน รอน้องๆมาเมื่อยฟรีสิไปเลี้ยงบักสองสาวจะขวดละบาทนี่ บ่เสียเงินบ่เป็นตาอยู่พี่น้องผม เป็นอกกำลังใจกันก็ต้องนั่งดื่มนั่งพูดนั่งคุยกันว่าเออมันเป็นมาจังไดล่ะพี่น้องผม พี่ นี่ก่อนฉี่ เรียกก่อนงามๆใหม่ๆก่อนนะ อืม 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 นี่ มันสิอยู่นี่ตัวเอาก็สิเป็นหนูวัยรุ่นคือจังไดบ่ฮู้แล้ว นี่ บ่แม่นยาเม็ดลูกกวานเด้อพี่น้องเด้อ สีหนูชัดๆ ก้อนน้อยๆกัดขาดเบิดไม่ไผ เอาได้ดีต่อทีมงานเฮา ถ้าไอ้บุญมีข้าวหนึ่ง เอาเสียมมา ถมเออจอนนี่ขึ้นถมเพิ่นพ่อไอ้วนาเกียรตินะ ไป นี่มันเหี่ยมหนูอยู่นี่หญ้าค่านี่ยังไม่สิได้อ้อยยักสองคำกอง ครับขอบคุณทีมงานเฮาขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองที่เหลือบ้ามีสีน้ำมันมาน้ำมันเองพี่น้องผม บ่ให้มันรอดแท้เอ้า คลิปนี้โทษหลายๆพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ